สวัสดีครับอยู่กับเสือพาไป นะฮะบรรยากาศยามค่ำนะฮะ จาก ทุ่งนาวังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นั่นไงน้องมองหน้าแล้วบอกเมื่อไหร่จะพาเข้าคอกสักที นู่นมองใหญ่เลยคุณผู้ชม
มองตะวันลับฟ้า
น่าหุ่นแกให้ด้วยนะ อืม หุ่นแบบ เจ้าของฟาร์ม นายฮ้อยใหญ่
คุณเจ้าของฟาร์ม
เออเดินจูงวัวเข้าคอกคือคือ ไม่มีใครเหมาะเท่าอีกแล้ว
มาเชือกอย่างนี้
เข้าคอกเข้าคอกเด็กๆเข้าคอกแล้วแม่บุญเหลือลูกบุญรอด ได้เวลาเข้าบ้านแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวก็มีคำถามว่าแล้วแม่ดาไปไหน
ไปตลาด
แม่ดาไปตลาดนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันพระนะครับ
ทำบุญ ไปซื้อของมาทำบุญ
ทุกวันพระแม่ดาจะต้องนะไปวัดเนาะนะครับเป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่เพชรสมรนะฮะก็ไปซื้อของเตรียมทำกับข้าวเนาะนะครับ
แต่มันไม่รู้
ป้าป้าป้าเข้าคอกเข้าคอก เดี๋ยวเราเดินอ้อมหลังดีกว่าเขาจะได้ไม่งงนะฮะ เออนี่แหละจะมาข้างหลังนี่แหละ ป้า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  ไปไปไปเข้าคอกมันดึกแล้วมันมืดแล้วลูกไป ไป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  ไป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  เขาเรียกยังไงเขาไล่ยังไงวัวเนี่ย ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ไม้ไม้ อืม เอา อืม อืม ป้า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  แม่บุญเหลือป้าป้าพาลูกเข้าบ้านไป ป้าป้าป้า ป้า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวตีตูดแล้วนะ ไป กลัว กลัวมันถีบ กลับบ้านเรา รักรออยู่ ขอกินน้ำในแอ่งน้อยๆก่อนใช่ไหม
ยังไงน้ำภาษา
ลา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 พาน้องวัวเข้าคอก ลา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  โอ้บรรยากาศดีมากเลยคุณผู้ชม ตัวน้องบุญเหลือเนี่ยนะครับไอ้น้องบุญรอดพูดผิดแม่บุญเหลือกับน้องบุญรอด คือ เขาจะติดแม่มากเนาะนะครับ แม่ไปไหนเขาก็ไปด้วยนะฮะแม่ทำท่าไหนเขาก็ทำตามนะฮะ โอ้ตะวันลับฟ้าสวยงาม แมวโชคดีกับมีบุญ
แมวเขาชื่ออะไรบ้างเนาะแมวของดาด้าเนี่ยเราก็จำชื่อไม่ได้ ได้เวลา ขวัญตากลับเข้าบ้าน บทจะมืดก็มืดไปเนาะตอนที่รำยังฟ้าแจ้งอยู่เลยเนาะเออเร็วมากเลยอ่ะ เร็วมาก ไปไปไป บอก
โอ้ยุงเยอะยุงเยอะ ต้องก่อแล้วเนี่ยไฟแช็กเอามาไหม
ไม่ถือกระตามา อ่าจะถึงแล้วเคาะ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 ไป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 
ป่ะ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 
ตูดหน่อย จับตูด
ป่ะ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 
นั่นแหละแปะแปะ
ป่ะป่ะป่ะ
แปะแปะเคลียร์เคลียร์หน่อย
ป่ะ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 
เดี๋ยวให้กินยาจนมืดค่ำเลยนะให้กินยาไม่ให้กินยา
ไปลูกไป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 ไหนเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปไปไปเข้าบ้าน ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป
ตีตี
เข้าบ้านเข้าบ้าน ตามแม่ไปตามแม่ไปลูกไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไหนอะ
โอ้เก่งเก่งเก่งมากเด็กๆเก่งมากเลย
ไม่ใช่ไฟ ไอ้นั่นอะไฟนี่น่ะไฟติดอะ
ไปติดอยู่บ้านย่า
อยู่กับย่า
คือให้หน่อย
ย่าชาร์จ
จะไปใส่ไอ้เขาเรียกอะไรที่ล็อกเหรอ
อืมที่คอก
โอ้ยุงยุงยุง
ดึงมาทางนี้มันมีที่พาดอยู่ก็ไม่ดึง
โอ้ยุง ยุงกัดคอ เสียงอะไรนะ
มืดแล้วจะเปิดไฟ มาดูนี่ก่อน
อืม
วางใส่หญ้าก่อน นี่นะคะ
อ๋อเขาไปผูกทางโน้นเหรอ ทางสายแยกทางก็ผูกทางโน้นนี่
ใช่ต้องหันมาทางนี้ค่ะ
เออเราก็ไม่ได้รู้อะ ทำไมเขาไม่
ก็ไม่ได้ดู
ไว้ทางนี้
อ่ะนะเห็นเห็นย่าเอากระสอบขึ้นมาน่าจะอยู่บ้านแกนี่แหละ
อ๋อกระสอบหญ้าที่ไปเกี่ยวมาจากบ้านป้าโยพินใช่ไหม
ใช่
เออ โอ้ยุงยุงยุง
เยอะจัง
ยุงเยอะแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต้องมาดังไฟให้น้อง
ก่อไฟ
สุมไฟสุมไฟ เขาเรียกว่าสุมไฟเนาะ
วันนี้เข้ามืดเชียว มองไม่เห็น
นะ
ย่าเกี่ยวหญ้ามาเป็นกระสอบ
น่าจะอยู่บ้านแกหรือเปล่า ไม่ยอมมา เนาะ
อ๋อทางโน้นที่มันไม่เสมอวางไม่ได้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
กิ้ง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  กิ้ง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 
นะ
โอ้เสียงกบเสียงเขียด
เหลือเต็มทุ่งนาน่ะ
ออดแอดออดแอดออดแอดอยู่ โอเค
ทำไมจะก่อไฟอ่ะ เอาไฟมาติด
เอาไฟมาติด
เออเดี๋ยวก็ไปเอาไฟแช็กมาจุด
หญ้า
คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมให้
แต่ย่าจะมาไป
กำลังใจนะอย่าลืมติดตามนะชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
มันกินปะเปลือก